พอครั้งแรกที่เรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งรับมือกับความรู้สึกไงแน่นอนคนเราก็ต้องช็อกเลยแล้วแหละตอนพี่เป็นไงคะตกใจไหมคะ
ช็อกอะแล้วก็เลยถามเขาว่าจำเป็นไหมที่จะต้องเอาออกให้หมด
คือคิดเลยว่า
ต้องตัดออก แล้วก็ย้อนถามคุณหมอไปว่ามันใหญ่ไหมคะ ทีนี้ที่เจอเนี่ยประมาณสามมิลลิเมตรถั่วเขียว
พอออกไปแล้วมันก็กลับมาอีกแล้วมันก็กระจายเยอะอีกตอนนั้นแบบ
ก็ช็อกอีก ถ้ากระจายเนี่ยมันต้องเอาออกไหมคะ ก็เอาออกเฉพาะที่มันกระจายแล้วกัน มันกระจายไม่เยอะ ก็เอาออกไป หมอเขาก็เย็บเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเสร็จก็อยู่มาจนกระทั่งเนี่ยก็สิบปีมันก็กลับมาเป็นอีก
พอเป็นอีกคราวนี้หมอบอกว่าไม่ได้ละ
ไม่รอดละ เอาไว้ไม่ได้ละ หมอก็พูดอย่างเงี้ยว่า เพราะว่ามันเป็นที่เดิม ต้องเอาออกอย่างเดียว ตัดออกแล้วเอามาเสริมได้ไหมคะ อ๋อ จะตกแต่งแล้วครับ เขาก็เลยให้มาคุยกับฝั่งนี้ ฝั่งศัลยกรรมตกแต่ง
พอทางแบบคุณหมอแจ้งว่าเฮ้ยจะตกแต่งเหรอคะตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยมีทางสว่างละ
ใช่มีทางสว่างแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ adventure ไม่อะไรมันก็อยู่กับเราได้ตลอดชีวิตอะแต่พี่ก็มานั่งคิดว่าพวกที่นางแบบเขาทำกันมันก็ใหญ่ดีเหมือนกันนะ
หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นเฟสแรกเดี๋ยวเฟสหลังเรา
พอแล้วน้องแค่นี้พอพี่อยู่กับมันได้แล้วตอนเนี้ย